อุ้ยสุกมาแอววัดบ้านเด่นนะครับ นี่
ยาฉันก็มาแล้วหรอ
เดินขึ้นวัด
มาเอินสุพรรณผมหมดหรอ
วัดบ้านเด่นวันนี้คนไม่ค่อยมีนะครับ คนหายหมดเพราะโควิด
ถ้ามันนั่นบ่าอันนี้นะ นี่ก็คุณอะไร
เพียบเลยจ้ะถ้าแบบมีโควิดเนี่ย นี่อุ้ยเดินเองครับแข็งแรงครับเดินขึ้นดอยเลยครับ แข็งแรงมากครับเดินไปแล้วครับ สุดยอดครับ ถึงวัยจะ80แล้วก็ยังแข็งแรงเดินขึ้นได้ครับ
ไปต่อตามเส้นทาง
วันนี้เราจะมาทัวร์วัดบ้านเด่นนะครับ โอ้โห
บ้านเรียน
บ้านเด่นวันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะเป็นวันอังคารวันธรรมดา ปลอดภัยโควิดครับ วันนี้พาอุ้ยมาเที่ยววัดบ้านเด่น
ท่อนหันท่อนกระโปรง ก็มีโควิดก็
โอ้โหสุดยอดครับ ไม่มีผู้คน สวยงามสวยงามมาก นี่ครับโอ้โห นกยูงนี่นกยูง นี่พาอุ้ยเข้ามาไหว้พระ ที่วัดบ้านเด่นโบสถ์สวยงามครับ ผู้คนไม่เยอะ ปลอดภัยไร้โควิดครับ ครูบานี่ครูบา ไหว้สาเจ้า จะวางพวงมาลัยแล้ว อุ้ย
ไปเดินเลย
เดิน
จี้ อันนี้
งาม วันนี้อุ้ยบอกสู้ไม่ถอยร้อน ก็ไม่กลัว มีความสุข ในการมาเดินวัด สุดยอดครับ พระธาตุก็สวยงาม สวยงาม
เจ้นนี้เป็นเจ้นผาพานะ กึดก็มองทางพระธาตุยัง หมดเลยนะ ตั้งหน้าผมเป็นนี้อย่างเงี้ยค่ะไม่แตก
คืนไม่งัด
ไม่งัด
ไปทำบุญก่อน
ลงตรงไหนลุงจะไปห้อมครับ
ที่นี่ทำบุญครับทำบุญทอดพระป่าลอยฟ้าครับ
ก็ไปดีแล้วไปก็ไป
ที่วัดบ้านเด่นครับ
วัดวันเด่นวัดวันเด่น โอ้วันเด่นอย่างวัดวันเด่นเนี่ยสาธุกุศลของมันได้เด่นครับ
แข็งแรง อุ้ยบอกสู้ๆบอกกลัวครับบ่ยั่นครับเดินลงบันไดเองได้สบายแข็งแรง
จะช่วยก็มาไม่เต้าก็มี
สุดยอด
เมา
เพราะโปรตีนของเรา
ไป